สวัสดีครับวันนี้นี่เราอยู่กับฝูงหมาของเรานะครับหมาสีแดงนี่วิ่งเลยนะครับ แน่แน่วิ่งเลยนี่ หมาของเราวิ่งเล่นกันนะครับนี่ นี่ เจอกับนี่ เจอกับฝูงจระเข้แล้วก็ทีเล็กนะครับวันนี้นี่มันจะมาสู้กันวันนี้ นี่ หมาเราจะโดนกินหรือเปล่าวันนี้ นี่เดี๋ยวมันรู้กันเลยนะครับว่าวันนี้ ว่าตัวไหนจะโดนกินบ้างนะครับมา เดี๋ยวเจ้าจระเข้ก่อนเลยดูซิน่ากลัวไหม โอ้ น่ากลัวมากครับแน่เอา ท้ากับหมาน้อยหน่อยดิเอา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 หมาโดนกัดหน้าแล้วครับอันนี้เอาเอาโอ้ จระเข้ตัวนี้โหดมาก โอ้โห กัดจมูกเลยครับเอา ทีเล็กร่วมด้วยนะครับเอา เอา เอา เอาหมาตัวนี้สู้ครับสู้ครับสู้กันเอา โอ้ยหมาวิ่งกัดครับ เอา เอา เอาเอา เอาเจ้าทีเล็กตัวนี้ โอ้โหโดนหมาเตะมาแล้ว เอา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 ดิ้นนะครับหมาดิ้นแล้ว เอา โอ้โอ้สู้กันมั่วเลยครับตอนนี้ สู้กันมั่วมากตอนนี้เอาเตะเอาหมาเตะจระเข้เลยครับเอาตอนนี้ เอาตอนนี้หมาไล่หวดจระเข้ครับตอนนี้ ฝูงหมาเราหวดจระเข้ครับตอนนี้ เอาเอาเอา มาตัวกันใหญ่เลยตอนนี้ เอา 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 เอาหมาขึ้นจระเข้ไปเลย เอา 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 หมาหมาขึ้นจระเข้ไปแล้วครับงานนี้ อ๋อ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว โอ้ ลุมครับลุมลุมอีกแล้วลุมอีกแล้วอ้าวฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย